กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเปิดราคาควายเนาะครับ เป็นราคาควายแม่แยกลูกเด้อครับเด้อ เป็นแม่แยกลูกผสมให้แล้วเด้อครับ ผสมเจ้าสั้นเนาะครับผม ผสมเจ้าสั้นไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ต้องการ เป็นแม่บล็อกแม่อ่างๆ ใหญ่ๆ แม่นี่เป็นแม่แยกลูก แต่ว่าผสมเจ้าสั้นให้แล้ว รอผ่านรอบเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าสั้นครับผม สูงอยู่ที่ 133 บวกลบเด้อพี่น้อง ควายสูงอยู่ที่ 133 บวกลบ เพิ่นเป็นควายได้ลูกมาแล้วสองโตเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายได้ลูกสองโตแล้วครับผม เบิ่งกีบเล็บกีบเท้าเด้อพี่น้อง กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับ รับประกันตำหนิให้เบิดแล้วครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย กินหญ้ากินเฟียงยามมื้อแลง บ้านเฮามันก็แห้งแล้งเนาะครับผม กีบเล็บกีบเท้าดีครับ จับบายได้เด้อครับผม ควายเชื่องๆ ครับ กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นนะครับผม กีบเล็บกีบเท้าครับผม หน้าตาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาดี ทรงเขาคาราบาวเด้อครับ ทรงเขาคาราบาว เป็นควายอ่างครับผม ควายหน้าเอิกใหญ่ๆ ครับผม สันปลาค่อ คอปลาโดแล้วครับผม คออ่องถุงน่องขาวครับผม หางดีเด้อพี่น้อง หางหลายครับ หางหลายท้ายใหญ่ครับ หางหลายๆ ท้ายใหญ่ๆ เป็นแม่แยกลูกเด้อพี่น้อง ผสมเจ้าสั้นไว้ให้แล้วครับผม รอผ่านรอบครับผม ผสมเจ้าสั้นรอผ่านรอบเด้อพี่น้อง ตัวนี้สูงอยู่ที่ 133 บวกลบครับ 133 บวกลบ เปิดราคาไว้ในราคา 63,000 เด้อพี่น้อง 63,000 ต่อรองเลยครับ 63,000 ให้โทรมาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับผม ที่คอกพ่อไก่คือเก่าล่ะครับผม แต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็ติดตามนำครับผม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับ จากทางช่องเฮา แม่นี่เปิดไว้ในราคา 63,000 ครับผม สูงอยู่ที่ 133 บวกลบเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ